แล้วก็นาฬิกาแบบนี้ด้วย ครับตัวที่สั่งตัว SP คุณผู้ชมครับต้องบอกก่อนว่า
มา สวัสดีท่านผู้ชมคลิป ไลฟ์ Facebook ของทาง GTMX นะครับวันนี้
จะได้ของแต่งเยอะแยะมากมายนะครับอันนี้ผมขออนุญาตพูดถึงโปรโมชั่นในการขายก่อนนะคุณผู้ชมครับสำหรับตัวพัน
ผมพามาชมงานเปิดตัว Honda CBR รุ่นใหม่ นะครับผม 2 รุ่นนี้ถือว่าเป็นซูเปอร์สปอร์ตของทาง Honda ที่หลายๆคนเนี่ยสอบถามมากันค่อนข้างเยอะนะครับว่า ตัวนี้จะมาเมื่อไหร่ นะครับ ทั้งตัว 600 แล้วก็ตัวพันตอนนี้นะครับอยู่ตรงหน้าแล้วนะครับสำหรับในตัวของ Honda CBR 1000 Double R Triple R สิ ไม่ใช่ Double R Triple R แล้วก็ตัว600 Double R นะครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะมี ผู้สื่อข่าวให้ความสนใจในรถทั้ง 2 รุ่นนะครับ ในรถ 2 รุ่นเนี่ย เราบอกราคากันก่อนนะครับ ตัวขวามือนี้ตัวขวามือที่ชี้อยู่เนี่ย ตัว 600 RR นะครับ ตัวนั้นก็จะเป็น 1000 Triple R ราคาของตัว 600R 600 RR ก่อน ราคาอยู่ที่ 549,000 บาท นะครับ แล้วก็ตัว พัน ตัว CBR 1000นะครับ Triple R จะอยู่ที่ 999,000 บาท และตัวท็อปนะครับ CBR 1000 Double R Triple R SP Fireblade นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,119,000 บาท เดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดของตัวรถกันนะครับ ว่ามีรายละเอียดเป็นยังไงกันบ้าง
ถูกต้องนะแล้วต้องบอกก่อนว่า50แรก
มาเราพากันไปดูกันก่อนนะครับ เรื่องของตัวนี้นะครับ จะมีความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับ ตรงที่ว่าตัวรถเนี่ยจะมีการดีไซน์โดยใช้ ดีไซน์ร่วมกับตัวของMotoGP นะครับ มีไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเป็น LED นะครับ มี winglet มาด้วยนะครับ เพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่ม downforce เลยค่าแรงสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานเพิ่มมาด้วย ในตัวของ CBR 1000 Triple R SP นะครับ ก็จะมีการเรื่องของ จะแตกต่างกับตัวเขาเรียกว่าตัวธรรมดาหรือตัว Triple R นะครับ ตรงที่ช่วงล่างนะครับ แล้วก็เบรก ช่วงล่างของตัว Triple ของตัว SP ก่อนนะอาจจะเรียกว่าตัว SP ตัวพิเศษนะครับ ก็จะใช้โช้คของโชวานะครับ ส่วนตัวธรรมดาเนี่ยก็จะใช้โช้คของ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ Öhlins ตัวท็อปใช้ Öhlins ตัวเริ่มต้นใช้โชวานะครับ เนี่ยตัวท็อปจะใช้ Öhlins ทั้งหน้าหลังเลย แล้วก็เบรกหน้าเป็น Brembo หลัง Nissin นะครับ ส่วนตัวธรรมดาเนี่ยก็จะมีสีดำ นะครับ ตัว Triple R จะเป็นสีดำ ตัวพัน Triple R SP จะเป็นสี Tricolor เรือนไมล์จะเป็นจอสี TFT นะครับผมแสดงผลค่อนข้างครบถ้วนโช้คอัพสามารถปรับตั้งค่าได้ของตัว Öhlins นะครับผม ปรับตั้งโดยใช้ รีโมทจะปรับตรงนี้นะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบแถวเรียง 999 cc นะครับตีซะว่า 1000 cc ถ้วนแล้วก็ มี Quick Shifter มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ สำหรับ 50 คันแรกที่จองในงาน ในการเปิดตัวนะครับก็จะมี Accessory นะครับเป็นตัว Quick Shifter แท้จากโรงงานติดตั้งมาให้นะครับผมซึ่งไม่ต้องหาซื้อแล้วนะครับ ความพิเศษต่อมานะครับเฟรมของตัวรถเนี่ยถูกออกแบบมาเป็นอย่างดีใช้ชิ้นส่วนอลูมิเนียมเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับตั้งแต่ชิ้นนี้นะครับชิ้นเปลสำหรับการ วางเบาะเนี่ยก็จะเป็นชิ้นที่ถอดได้นะ service ได้ง่ายนะครับเนี่ย จะมีจุดยึดจุดถอดออกมาอยู่ สวิงอาร์มอลูมิเนียมเนี่ยถือว่าเป็นการออกแบบที่ค่อนข้างสวยเลยนะครับแล้วก็ใช้น้ำหนักที่เบาลงนะครับ ครับ ไฟท้ายกันไฟท้ายจะเป็น LED นะครับเนี่ยไฟเบรกนะครับไฟเบรก ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ในชุดของชุด ยึดป้ายทะเบียนเป็นชุดที่สามารถถอดออกมาเป็นรถสนามได้เลยนะ มองเข้าไปลึกๆนู่นเป็นกระปุกแท้งเป็นกระปุกแก๊สนะครับจะมีเฉพาะในตัวของ SP เท่านั้นตัวไฟเบรกนะครับ ท่อ standard ต้องบอกก่อนว่าท่อ standard ที่ติดมากับรถเนี่ยเป็นท่อ Akrapovic มาแล้วนะครับนี่ Akrapovic กับ Honda CBR Fireblade เนี่ยทำท่อชุดนี้ออกมาจากโรงงาน เป็นท่อที่หล่อมากนะครับไม่จำเป็นต้องไปแต่งแล้วนะครับสำหรับ อุปกรณ์ติดรถมานะ ปั๊มหลังก็เป็นปั๊ม Brembo นะ ข้างเดียวปั๊มเดียว นะครับปั๊ม Brembo จะมีให้ทั้งในตัว SP แล้วก็ตัวเริ่มต้นนะครับผมตัว RR เรื่องของเครื่องยนต์กันหน่อยเครื่องยนต์ก็มีการปรับปรุงในเรื่องของ ram air นะครับผมใช้คันเร่งไฟฟ้านะครับเรื่องของ oil jet spray นะครับการฉีดน้ำมันหล่อลื่นใต้กระโปรงลูกสูบนะครับก็จะทำงานในช่วงของรอบความเร็วสูงเพื่อจะช่วยในการ ระบายความร้อน นะครับระบายความร้อนของเครื่องยนต์ให้มีความสมบูรณ์แล้วก็ให้สมรรถนะที่ คงประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นเอง ยางเป็นยาง Pirelli นะครับ เป็นยาง soft นะครับถ้าอยากจะสนุกเปลี่ยนเป็นยาง slick สามารถลงสนามได้ทันที ที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับนั่นก็คือ CBR 600RR นะครับหลายคน ถาม ถึง Sport Middleweight ในตำนานของ Honda นะครับที่ แต่ก่อนหน้านี้ เป็นโครงการที่ถูกเก็บลงไปนะครับถูกปิดลงไปเพราะว่าเนื่องจากค่าของมลพิษนะครับที่ มีเข้มงวดมากขึ้นนะครับทำให้ โมเดลก่อนหน้านี้ถูกปิดตัวลงไปนะครับแต่ว่า ในเวอร์ชัน 2021 เปิดตัวมาแล้วนะครับผม ท่อปลายท่อนี่ สิ่งที่อยู่ข้างหน้าคือไฟท้ายชุดไฟท้ายแล้วก็ท่อนะท่อออกใต้ไฟลอดไฟท้ายออกมาเลยนะครับถือว่าเป็น ดีไซน์ที่ เรียกว่าค่อนข้างลงตัวเลยนะครับสำหรับในตัวของ CBR 600 RR นะครับผมราคาก็จะอยู่ที่ 549,000 บาท ชุดหน้านะครับก็จะเป็น LED ในชุด LED นะครับไฟหน้า LED แล้วก็ มีวิงเลตด้วย เพิ่มค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานตามเรียกว่าในรถแข่ง MotoGP ซึ่งใช้ดีไซน์ร่วมกันเลยนะครับ เบรกหน้าเป็นโตกิโกะนะ แล้วก็โช้คหน้าก็จะเป็นโช้คแบบปรับระดับได้ มีปรับตั้งค่าได้ด้วยนะ นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นชุดของตัว CBR 600RR นะครับแล้วก็ตัว CBR 1000 Triple R SP ก็ถือว่าเป็น 2 พี่น้องที่หลายคนเนี่ย เฝ้าใจจดใจจ่อนะครับว่าโมเดลนี้เนี่ยโมเดล 2021 โฉมใหม่เนี่ยจะเข้ามาเมืองไทยเมื่อไหร่นะครับผมเพราะว่า ในคลาสนี้เนี่ย Honda เองมีค่อนข้างครบถ้วนนะครับในคลาสสปอร์ตทั้ง 150 250 300 500 650 นะครับก็จะมาเติมเต็มในครอบครัว CBR ให้ค่อนข้างสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะครับ
ที่เข้าไปช่วยเครื่องยนต์เนี่ยได้มากกว่า
นี่ก็เป็นหน้าจอของตัว Honda CBR 600RR นะครับ ปรับตั้งค่าได้ค่อนข้างเยอะนะครับในตัวโช้คของโชว่านะครับ
Double R เนี่ย ยังใช้ดีไซน์ข้อเสียเนี่ยของท้าทายอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับไฟท้ายแล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ยรวมถึงไฟหน้าด้วยที่ใช้แบบ Full LED
ในตัวของ 650 นะครับเราต้องบอกว่าเป็น middleweight นะครับที่ หลายคนเนี่ยถามผมมานะครับว่า ราคาเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ราคาเปิดมาแล้วนะครับว่า 549,000 บาทเนี่ยถือว่า เป็นรถที่ให้อุปกรณ์ฟังก์ชันค่อนข้างครบถ้วนเลยทีเดียวในรุ่นของ middleweight Sport middleweight นะครับ มีข้อสงสัยนะครับว่าการมาของ 600 RR จะทำให้ตัวของ CB 650R เนี่ยเป็นยังไงครับตอบเลยคนละตลาดกันนะครับผม CB 650R นะครับ ก็จะเป็นอีกตลาดหนึ่งเป็นตลาดทัวริงนะครับผม เป็นเครื่องยนต์ที่ เน้นการใช้งานที่เขาเรียกว่า เน้นการใช้งานค่อนข้างเป็นมิตรกับผู้ขับขี่นะครับ เป็น friendly นะครับ ก็คือ รอบไม่สูงจนเกินไปนะครับ ก็คือดีไซน์ให้การใช้งานรอบต้นและรอบกลางเนี่ยได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งต่างจากตัวของ Super Sport แล้วก็ Sport Middleweight นะครับ ในตัวพัน Triple R แล้วก็ตัว 600 RR นะครับผม รอบการใช้งานของตัว 600 RR ตัวนู้นนะครับ ตัวนู้นก็จะเป็นรถที่ใช้รอบค่อนข้างสูงนะครับ ก็คือ พละกำลังเนี่ยจะมาตั้งแต่รอบกลางเป็นต้นไปนะครับ รอบกลางรอบปลายเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ มีข้อสงสัยอะไรสอบถามได้เลยนะครับผม ในตัวของ 600 RR นะครับ ก็จะมีการพัฒนาในเรื่องของ ระบบหัวฉีด PGM DFSI นะครับ DFSI ก็ให้การตอบสนองได้ค่อนข้างที่จะ ครบ ตอบสนองได้ เรียกว่าทุกย่านความเร็วเลยนะครับผมแล้วก็เรื่องของคันเร่งไฟฟ้าด้วยนะครับ ที่มีการใส่เข้ามาในตัวนี้นะครับ โช้คโชว่าขนาด 41 มิล ขนาดแกน 41 มิลนะ ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมสำหรับคนที่ถาม 41 มิล ทำงานลูกคู่แล้วก็โช้คหลัง arm เดี่ยวนะครับโช้คไม่ใช่ arm เดี่ยวโช้คหลังโช้คเดี่ยวนะครับ ดูการออกแบบของตัว swing arm กันหน่อย เป็นชิ้นอลูมิเนียมที่ค่อนข้างใหญ่นะครับทำให้การ control รถเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายนะครับและทรงประสิทธิภาพที่สุดเมื่อขี่ในสนามนะครับ เบรกนะ เบรกหน้าเป็นแบบ Radial Mount เลยนะ Radial Mount ขนาด 330 มิลลิเมตรนะครับ เป็นคาลิเปอร์ 6 เป็น 4 สูบนะครับ แล้วก็ ในตัวของด้านหลังก็จะเป็นจานขนาด 220 มิล ขนาดลูกสูบเดียวนะครับผม แล้วก็มี ระบบความปลอดภัยก็คือ Slipper Clutch ติดตั้งมาให้ด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่เลยนะครับ
เฟท้ายอะไรเอ่ยนะครับก็คือเหมือนเดิมเลยนะครับแต่ว่าในเรื่องของทรงของมันเนี่ย
นี่เป็นชุดไฟหน้าของ CBR 600RR นะครับ เป็นแบบ LED แล้วนะครับ
เปลี่ยนใหม่นะครับทำให้มันดูเหมือนกับพี่ใหญ่
สีมีสีเดียวนะ ในตัว 600 RR ก็จะเป็นสี tricolor สีเดียวนะครับผม
นะครับแต่ว่าตัวนี้
ซูเปอร์ไบค์นะครับ ในคลาสนี้ต้องบอกว่า 2 พี่น้องนี้เนี่ย
100 RR นะครับมันจะไม่เหมือน
เป็นคู่หูที่ค่อนข้างน่ากลัวที่สุดนะครับในยุคนี้นะครับผมเราก็นี่นะครับ มาตรวัดมีคนเปิดไว้แล้วนะครับ เป็นแบบจอสี TFT ขนาด 5 นิ้วนะ ถ้าจำไม่ผิดนะเป็น 5 นิ้ว แล้วก็มีโหมดการขับขี่ที่ บอกรายละเอียดค่อนข้างครบถ้วนเลยสำหรับการ ใช้งานทั้งในสนามแล้วก็บนถนนนะ
สปอร์ตคลาส600 cc นะตอนนี้นะครับ CBR 600 RR คือคันแรกที่มี winglet แบบนี้มาให้นะนอกนั้นก็ ยังคงมีจุดเด่นเดิมนะครับ
สรุปราคากันหน่อยนะครับสำหรับในตัวของ CBR ทั้ง 3 รุ่นนะครับ เริ่มต้นด้วย CBR 600 RR นะครับรุ่นนี้ก่อนเลย สีเดียวนะครับ สี tricolor ราคา 549,000 บาทนะครับ CBR Triple R CBR 1000 Triple R นะครับ ราคา 999,000 บาท นะครับสีดำนะ มีสีดำอยู่ข้างหลัง แล้วก็ CBR 1000 Triple R SP นะครับ ราคา 1,119,000 บาทนะครับผมก็เดี๋ยวพาเดินไปดู เดี๋ยวจะพาไปดูตัว CBR กัน ตัว CBR 1000ตัวพัน กับตัว SP นั่นนะครับ สีดำนั่นอาจจะเป็นตัว Triple R นะครับ แล้วก็ตัว Tricolor เนี่ยก็จะเป็นตัว SP ตัว Fireblade นะครับ ทั้งคู่ก็จะได้ท่อ เขาเรียกว่า ได้ท่อของ Akrapovic มาเลยนะครับ ผมถือว่าเป็นอุปกรณ์ติดมาจากโรงงานนะครับ ก็ให้ซุ้มเสียงที่ค่อนข้างดุดันเลยนะครับ คือซื้อมาในตัวนี้เนี่ย แทบจะไม่ต้องตกแต่งอะไรเพิ่มเติมครับผม ได้ครับ โอเค ก็การไลฟ์ของตัว CBR 1000 ประมาณนี้นะครับผม แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะพาไปดูรถรุ่นไหนติดตามให้ดีทาง YouTube Fanpage Facebook ของทาง CTMX ครับผม สำหรับครั้งนี้ สวัสดีครับ